สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องเข้ารับชม ช่องคนไทโคกกาละจักรครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้ ผู้ขาสิพาพี่น้องมาเฮ็ด นะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ นะครับรสจืดสูตร3-1-1-10นะครับพี่น้องครับ ซึ่งน้ำหมักจุลินทรีย์ ซึ่งมีความจำเป็นและก็เป็นต้นทุนนะครับเป็นต้นทุนของเกษตรกรเฮา ที่ใช้เพื่อลดต้นทุนในการที่จะ ทดแทน สารเคมีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ รสจืดนะครับรสจืด สูตร3-1-1-10เนาะนะครับ สูตร3-1-10มันก็สิมี วัตถุดิบนะครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น หน่อกล้วยนะครับเป็นหน่อกล้วยเป็นหยวกกล้วย นะครับหรือว่าต้นกล้วยก็ได้ครับพี่น้องเอามาสับนะครับอันนี้ประมาณ3ส่วนนะพี่น้องเนาะนะครับนี่3ส่วนนะครับ นี่3ส่วน3อันนี้สิเป็น น้ำหมัก จุลินทรีย์ชีวภาพได้ครับนี่ นะครับเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพซึ่งมันเป็นแล้วละนะครับเขาจะเอามาเป็น อินทรีย์นะครับเอามาขยายต่อนะครับพี่น้อง นะครับสดๆเลยครับเอามาเหมือนกัน <laughs> นะฮะน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับพี่น้อง ส่วนตัวนี้สิเป็น กากน้ำตาลครับผม นะครับตาลน้ำตาล อันนี้1กิโลเนาะนะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพนี่1กิโล กากน้ำตาลกัน1กิโลนะครับ น้ำนะครับน้ำ10กิโลนะครับ จึงเอื้อนว่าสูตร3-1-1-10นะครับพี่น้องครับ อันนี้คือสูตรง่ายๆนะครับเกษตรกรเฮาเฮ็ดได้เนาะ นะครับในการที่จะเอามา ลดต้นทุนในการผลิต สินค้าทางการเกษตรเฮา นะครับพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับพี่นี่ มื้อนี้นะครับ สิเฮ็ดสาธิตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เอาพี่น้องก็เอา อันนี้เลยนะครับนี่เอาลงใส่เลยนะครับนี่นะครับ บ่ถนัด <laughs> เอาใส่เลยนะครับนี่ ใส่เลยเอาหยวกกล้วยนี่ใส่นี่เลยครับ คือ3ส่วนนะพี่น้องเนาะ หยวกกล้วย3ส่วนนะครับผม ใส่ไปเลยครับอาจจะหลายแน่ก็บ่เป็นหยัง <laughs> โดยประมาณนะครับผมโดยประมาณนะครับ ซึ่งเฮ็ดได้ง่ายๆนะพี่น้องเนาะ นะครับเอามาฉีดมาพ่นพืช ผักเฮานะครับเพื่อลดต้นทุนทางการเกษตรเนาะ ทดแทนการใส่อินทรีย์ทดแทนการใส่ปุ๋ยเคมีเนาะพี่น้อง นะครับเอาอันนี้ละ <laughs> เอาก็ผสมน้ำเด้อนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรเข้มข้นอยู่นะครับ ผสมน้ำเจือจางแน่ในการฉีดพ่น คันนั้นสันมันสิเหี่ยวเด้ <laughs> นะครับ เมื่อเขาใส่ หยวกกล้วยเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับ เขาก็เอา อันนี้เป็น จุลินทรีย์นะครับเป็นน้ำหมักนะครับนี่นะครับ1 กิโลนะครับ ใส่เลยครับ เป็นน้ำหมักสดๆเลยครับ1 กิโลใส่ ในถังเฮา <coughs> เมื่อเขาใส่แล้วนะครับ เรียบร้อยน้ำหมัก1 กิโล นะครับ อันนี้ก็สิเป็น กากน้ำตาล นะครับ กากน้ำตาลโอ้หอมคัก <laughs> หอมหอม <laughs> กากน้ำตาล ก็ใส่นะครับโดยประมาณนะครับพี่น้องครับประมาณ1 กิโลนะครับ นี่แหละครับ โดยประมาณ1 กิโล นะครับกากน้ำตาล แล้วก็น้ำนะครับ น้ำ10 กิโลนะครับพี่น้องครับ <coughs> สูตรง่ายๆนะครับ <laughs> เฮ็ดได้นะครับพี่น้องสามารถเฮ็ดได้แล้วก็ลดต้นทุนนะครับ ค่าใช้จ่ายบ่สูงเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไป พี่น้องสามารถเติม พวก สิ่งของเหลือใช้นะครับเศษอาหารหรือว่าพวก บักม่วงพวกหยังก็ได้นะครับเอามือคนเลยครับพี่น้องนะครับ เอามือคนบ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่ามันเป็น จุลินทรีย์เนาะ <laughs> นะครับเป็นจุลินทรีย์เอามือคนบ่เป็นหยังนะครับ นี่ นะครับ นะครับผมเอามือคนก็จะเป็นเอเลียงที่แหละครับผม นะครับ นี่ครับเฮากะ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเฮากะเอา ฝานะครับใส่ฝาเนี่ยนะครับปิดไว้นะครับ ใส่ฝาปิดเนาะนะครับ แล้วก็เอาไปไว้ในห่มเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ไว้ในห่ม เพราะว่าถ้าตั้งตากแดดแล้วมันเฮ็ดให้จุลินทรีย์ นะครับตาย นะครับ ก็ประมาณ15มื้อหรือครึ่งเดือนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้นะครับ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆพี่น้องเฮ็ดได้ง่ายๆนะครับ สามารถมาเฮ็ดได้ใส่ได้นะครับพี่น้องครับ <coughs> เนี่ยครับเอาประมาณ10 15มื้อนะครับใส่ได้เนาะ นะครับเอาไปไว้อย่าลืมเอาไว้ในห่มนะครับเมื่อมันเป็นแล้วมันจะมีการเดินของเชื้อรานะครับ มีการเดินของเชื้อราเฮ็ดให้ สีจะออกเป็นขาวๆนะครับแต่สีขาวๆสิว่าพร้อมแล้วพร้อมที่เอามาใส่งานได้ แล้วก็พร้อมที่จะเอาไปขยายต่อได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นสาระประโยชน์ให้กับพี่กับน้องเนาะพี่น้องเนาะนะครับเกษตรกรเฮา สามารถเฮ็ดได้นะครับลดต้นทุนในการที่จะค่าใช้จ่าย ในการใส่ เคมีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็เฮ็ดได้นะครับประหยัดประหยัดบ้านเฮานะครับ เป็นเกษตรกรที่เฮา สิ่งไหนที่เฮาที่ สามารถเฮ็ดเองได้เฮาก็เฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปซื้อเขานะครับช่วงนี้ปุ๋ยก็แพง <laughs> ปุ๋ยเคมีแพงนะครับช่วงนี้ปีนี้แพงนะครับ เฮาก็เป็นการลดต้นทุนอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับฉีดพ่นทางใบได้พี่น้องเด้อ นะครับถือว่าเป็นอาหารทางใบนะครับ ถ้ากรณีที่เฮาฉีดพ่นแล้วเฮาใส่ เข้มข้นจนเกินไปนะครับวิธีการที่แก้ไขก็คือเอาน้ำเปล่านะครับ ถ้าเฮา เอาน้ำหมักนี่ใส่ในน้ำแล้วมันเข้มข้นแล้วเฮ็ดให้ต้นพืชเหี่ยวนะครับ วิธีการก็คือเอาน้ำเปล่านะครับเอาน้ำเปล่าลดต้นพืชนะครับ บ่ต้องไปใส่หยังนะเอาน้ำเปล่าๆนี่แหละครับรดต้นพืชแล้วมันก็สิฟื้นขึ้นมาเองเนาะพืชเฮาก็ได้ นะครับในวิธีการนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาเอาน้ำหมัก ไปรดกับพื้นนะครับเป็นการย่อยสลายอินทรีย์ในพื้นดิน เช่นการห่มดินที่ผมเฮ็ดไปคลิปเมื่อก่อนนี่นะครับ ใส่เท่าใดก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่เป็นหยังแต่ถ้าหากว่าเฮาเอาไปรดต้นไม้แล้ว ถ้าเฮาใส่เข้มข้นมาก มันก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาเหี่ยวนะครับพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ผู้ขาหมวดวุฒิหรือคนไทโคกครับ นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ